สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Somma Taro นะคะ หรือ Facebook Fanpage ส้มมะพยากรณ์นะ วันนี้จะมาทำนายทายทักดวงประจำเดือนเมษายน 2563 ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ สามารถดูได้นะ แนะนำให้ดูตามราศีนี่แหละนะ เพราะว่าเราดูไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีของเราเนี่ยไม่ได้เน้นตามลัคนาสักเท่าไหร่ เพราะเราเปิดไพ่เนาะ ราศีกันย์ช่วงนี้นี่ต้องระมัดระวังเลยนะ คือระมัดระวังอย่างแรกเลยเนี่ย The Tower ขึ้นการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน การเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว ระมัดระวังความหัวร้อนความใจร้อนไว้เลยนะ การเงินการงานความรักช่วงนี้เนี่ย อย่าอวดดื้ออย่าอวดดี อย่าหัวรั้น ระวังคำพูดเป็นพิษเป็นภัย ระวังใครทำอะไรลับหลังนะ ระวังถูกแทงข้างหลังนะ การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงกระทันหัน อาจจะได้ลาออกจากงานหรือถูกให้จ้างออกจากงานนะ ทางที่ดีตอนนี้ save ตัวเองให้มากที่สุด 7ไม้เท้า 7ดาบขึ้นแบบนี้เนี่ย อุปสรรคให้ได้ฟันฝ่า อุปสรรคเข้ามาให้ได้สู้ได้แก้ปัญหา ปัญหาก็เยอะเพื่อนร่วมงานก็ไม่ดีนะ ตอนนี้ดูสิ ไพ่ใบสรุปเป็น7ไม้เท้า 7ไม้เท้าต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด แล้วที่สำคัญพยายามอย่าไปมีปัญหากับใคร อย่าไปมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน แล้ว7ดาบมากับ2เหรียญ 2เหรียญเนี่ยรู้จักปรับตัวนะ ปรับตัวให้ได้อยู่ให้เป็น คำว่าอยู่ให้เป็นเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหาง ไพ่7ดาบ 7ดาบบางทีก็ต้องการรู้จักใส่หน้ากากนะ ราศีกันย์ตะตรงเกินไปไม่ได้นะ รู้สึกยังไงคิดอย่างนั้นทำอย่างนั้นไม่ได้ชัดเจนเกินไปไม่ได้นะ ถ้าพูดเป็นภาษาหยาบคายก็ต้องบอกว่ารู้จักใส่หน้ากากหรือพูดง่ายๆ รู้จักตอแหลให้เป็นบ้างนะ บางทีเรารู้แล้วแหละว่าคนคนนี้ไม่ดี แล้วจำเป็นจะต้องสู้รบปรบมือกันไหมล่ะ รู้ว่าเขาไม่ดีกับเรา ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ต่างคนต่างอยู่ ถ้าเผชิญหน้ากันก็แค่สตรอเบอรี่ใส่กันนะ ให้ระมัดระวังนะ อารมณ์ร้อนใจร้อนทำให้เกิดปัญหาทะเลาะวิวาทขัดแย้งลาออกจากงานหรือถูกให้ออกกระทันหันนะ ทางที่ดี save ตัวเองให้ได้มากที่สุดนะ อยู่นิ่งๆ เห็นไหม อยู่นิ่งๆ อยู่ใน safe zone ของเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแค่นั้น แล้วระวังความผิดพลาดที่เกิดจากความใจร้อน ทำงานเอกสารอะไรตรวจตาให้ดีนะ ในระยะนี้สำหรับชาวราศีกันย์นะ อยู่คนเดียวปลอดภัยที่สุด ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเป็นพอ อย่าไว้ใจใครมาก และระวังตรวจตาเอกสารให้ดี ระวังคำพูด อารมณ์จะขึ้นง่าย หัวจะร้อนง่าย ระวังนะ ไพ่เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกขึ้นแบบโอ้โหแรงมากนะ ช่วงนี้ใครที่รอคอยข่าวดีสมัครงานไว้จะได้เริ่มต้นงานใหม่ จะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีจากแดนไกล จากโลกออนไลน์ หรือไม่งั้นก็ไปสมัครงานไปสมัครเรียนอะไรไว้ก็อาจจะมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะจ๊ะ ส่วนเรื่องเงินระวังไว้เลยถูกหลอกถูกโกงนะ ใครชวนทำอะไรขายฝันช่วงนี้อย่าเชื่อเด็ดขาด และระวังรายจ่ายแบบกระทันหันไม่ทันคาดฝันตั้งตัว มือถือตกแตกโน้ตบุ๊กพังเสียหายหรือบ้านที่อยู่อาศัยจำเป็นต้องได้จ่ายได้เสียได้ซ่อมนะ ให้ระมัดระวัง ถามว่าเงินเดือนช็อตไหม มันอาจจะช็อตนะ แต่มันก็แบบว่า ยังพอหมุนได้ เพราะฉะนั้นวางแผนการใช้จ่ายให้ดีและมีสติรอบคอบในเรื่องของเงินเงินทองทอง ไพ่ The Hangman ขึ้นแบบนี้อะไรจำเป็นต้องรอก็รอไปก่อนนะ ไม่ต้องรีบ แล้วย้อนกลับมาที่เรื่องงานอีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันยังไม่ใช่จังหวะเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะให้ระงับสติอารมณ์ให้ดี Hangman รอคอยโอกาส ถ้ารอคอยอดทนไปวันหนึ่งเราจะได้รับโอกาสจะได้รับข่าวดี เห็นไหมเจ็ดไม้เท้าต้องสู้ การเงินการงานก็ต้องสู้ ส่วนในเรื่องของความรัก ความรักเนี่ยคนโสดจะมีศัตรูหมู่มารเข้ามา จะมีคู่แข่งเข้ามา หมายความว่าคนที่คุณไปชอบน่ะ อาจจะเป็นคนที่เสน่ห์แรง อาจจะเป็นคนที่คนสวยคนหล่อหรือบริหารเสน่ห์เก่ง มันอาจจะไม่ใช่คนเจ้าชู้หรอก แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคนที่หน้าตาดีก็จะมีคนเข้ามาชอบเยอะ ก็จริงๆแล้วว่าไม่ต้องไปซีเรียสนะ สำหรับคนโสดเนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบที่จะมีแฟนเนอร์บอกตรงๆ ก็จะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่เข้ามาในชีวิตคิดพิจารณาเลือกให้ดีๆ แต่เวลาเนี้ยมันยังไม่ใช่เวลาที่จะมีความรัก พักผ่อนไปก่อน restart ชาร์จแบตเตอรี่ ทำความสะอาดชำระล้างหัวใจให้สะอาด แล้วรอคอยคนที่ใช่จริงๆนะ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน เจอคนที่ดีเจอทีเดียวถึงขั้นได้แต่งงานนะ ช่วงนี้ระวังพ่อไม้แม่ไม้ระวังผัวเขาเมียใครมาขายขนมจีบนะ รักได้ชอบได้ แต่อะไรที่มันผิดไม่ถูกต้อง ตามทำนองคองธรรมมันจะเป็นบาปกรรมติดตัวระมัดระวังไว้ด้วยแล้วความเดือดร้อนจะมาในภายหลัง อันนี้ต้องระมัดระวังให้ดี ส่วนคนมีคู่ ระวังในเรื่องของการถกเถียงกันนะ บางครั้งอ่ะจับได้ว่าแฟนมีชู้ จับได้ว่าแฟนมีกิ๊ก เอ๊ะมีพิรุธนะ ทำอะไรยังไงลับหลังฉันหรือเปล่า จริงๆความระแวงอ่ะมันก็ไม่เสียหายนะ ก็เข้าใจแหละ แต่พอระแวงแล้วเราจะทำยังไง พูดไหม หาเรื่องไหม หรืออะไร บางทีคำพูดที่พูดไปแล้วไม่ได้ก่อเกิดประโยชน์เนี่ย รู้ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้บ้าง แกล้งโง่บ้างไม่ได้เสียหายนะ ยกเว้นว่าอยากจะเลิกกันเต็มทีแล้วอ่ะก็ให้บ้านแตกสลายขาดกันไปเลย แต่ถ้ายังอยากจะทนุถนอมกันไว้ ยังรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ ก็ต้องรู้จักปรับตัว เห็นไหม ไพ่สองเหรียญมันคือไพ่แห่งการยืดหยุ่น ยืดหยุ่น ปรับตัว เอาหนักเอาเบาสู้ ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรให้อภัยได้เจ็ดดาบโอเค ฉันรู้แหละว่าเธอโกหกฉัน แต่ฉันเลือกที่จะไม่พูดก็แล้วกันนะ อันนี้เตือนแล้วบอกแล้วก็อยู่ที่เราจะคิดพิจารณาเอาว่าเราอยากจะให้มันเป็นไปแบบไหน คนมีคู่สุ่มเสี่ยงมากเลยนะ สำหรับชาวราศีกันย์ที่จะมีเกณฑ์ถูกแทงข้างหลัง หรืออาจจะแบบว่าจับได้ว่าแฟนมีชู้มีกิ๊กแล้วเลิกกันกระทันหันนะ ระมัดระวังด้วย อดทนได้ก็อดทน แต่ถ้าไม่ไหวก็สวัสดีลาก่อนเนาะ ไม่จำเป็นต้องทนเนาะ เอาเวลาไปทำมาหากิน เอาเวลาไป หาความสำเร็จจากหน้าที่การงานก่อนนะ ส่วนในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอย่างแรกเลยระวังเจ็บป่วยหนัก การเจ็บป่วยหนักเนี่ยอาจจะเป็นจากโรคประจำตัวแล้วก็ได้ 1 หรืออาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ 2 กับอีกอันนึงนะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วมันรู้สึกว่าทำงานหนักเหนื่อยปวดหัวเครียด แล้วมันทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอสักพักล้มหมอนนอนเสื่อเลยนะ แล้วเห็นไหมไพ่เจ็ดดาบก็มา มีเกณฑ์จะได้ผ่าตัด ไพ่สี่ดาบก็ขึ้น มีเกณฑ์จะได้พักฟื้นหรือนอนโรงพยาบาล ที่สำคัญที่สุด 10 ดาบเลยจ้ะ ระมัดระวังให้ดีนะ ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจ๊ะ สำหรับเดือนเมษายนนี้นะ ชาวราศีกันเนอร์ กับอีกอันนึงระมัดระวังโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไว้บ้าง มดลูกรังไข่อวัยวะเพศต่อมลูกหมากหรือแม้แต่กระเพาะปัสสาวะนะ ระวังหลายเรื่องหลายราวเลยนะ ช่วงนี้ชาวราศีกันเอ๋ย พยายามสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสถ้ารู้สึกว่าดวงแย่ดวงตกแล้วรู้สึกไม่ดีขนาดนั้นนะไปเจริญภาวนารักษาศีลนุ่งขาวห่มขาวสัก3วัน5วันไหมนะ หมอก็จะอนุโมทนาบุญด้วยนะ จริงๆแล้วว่าขอให้ชาวราศีกันเอาชนะอุปสรรคแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้ด้วยดีนะ จำไว้คำหนึ่งนะ สติสำคัญที่สุด อย่าใจร้อนอย่าวู่วาม รู้จักอดทน รู้จักรอคอย อย่าให้คำพูดและความใจร้อนสร้างปัญหาและความเดือดร้อนมาให้ในภายหลังนะ ต้องสู้ ต้องอดทนเท่านั้นถึงจะชนะ หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกันนะ ผ่านพ้นอุปสรรคและวิกฤตการณ์ช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะ ถ้าชอบฝากกดตามกด Subscribe ด้วย และถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวไปที่ Facebook Fanpage ส้มมะพยากรณ์นะ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการค่ะ ยังไงก็ฝากช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะ ถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ชาวราศีกันโชคดีนะ ผ่านพ้นวิกฤตการณ์นี้ไปได้ด้วยสติและพลังบุญนะคะ สาธุสาธุโชคดีค่ะ